อินทรชิตเจ้าจงไปแก้แค้นให้กับข้า
ขอรับ โอโน่พลักตอนนี้มันเย็นแล้ว กลับบ้านค่ำเดี๋ยวแม่ตี ไว้มาสู้กันใหม่พรุ่งนี้เนาะ ได้เลยอินทรชิตเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย
บาย
มันแข็งแกร่งมากๆเลย ผมแนะนำว่าให้ไปชุบสอนนาคบาทเพื่อความแข็งแกร่งของพวกเรา
ได้เลยงั้นเจ้าจงไปทำสอนนั้นซะเพื่อความแข็งแกร่งของพวกเรา มังกรกัน เจ้าจงไปทำศึกยื้อเวลาซะ เพื่อที่อินทรชิตจะได้มีเวลาไปทำสอนนาคบาท
ได้ครับท่าน
ไอ้มังเดี๋ยวข้าไปทำพิธีก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวข้าไปทำศึกยื้อก่อนนะ
Говно. Паша Вайбоп и матрас в наших плеерах хардбас. СПБ и МСК, наш проект два города. Пациков не прет дабстеп.
By the sun!
ได้ยังไงกัน คาถาเรียกเงาพันล่าง วันเพลิง พระรามท่านก็แค่ยิงตัวจริงแค่นั้นเอง
คนไหนตัวจริงวะ
ยิงไปเดี๋ยวก็โดนเองแหละ
ท่านทศกัณฐ์มังกรกันตายแล้ว
วิรุณมุก
มีอะไรครับท่าน
เจ้าจงไปรบยื้อเวลาไว้
แล้วท่านก็พูดอย่างนี้
ทำทำไปเถอะนา
เจ๊
เออว่ะ อินทรชิตนัดพลักษ์เมื่อวานนี่หว่าทำไมมันยังไม่มาวะ หรือมันจะบิด
กูว่าแล้วว่ามันต้องบิด พระราม อินทรชิตกำลังทำพิธีสอนนาคบาทอยู่
งั้นชามโพราชเจ้าจงแปลงกายเป็นหมีแล้วไปทำลายพิธีนั่นซะ
Наш проект два города, Пациков не прет дабстеп, через бочку рубит клэп, лютый стиль без препаратов.
วิรุณข้ามาแล้ว พลักษ์เจ้าจงไปรบซะ
น้อมรับ
ตายยังวะ
ทรงนี้ได้ยังนะท่าน เรียงสอนเรียกครุฑก่อนไหมพระพระจะได้ฟื้น
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ
อ้าวทำไมฟื้นอ่ะ สอนพังเหรอ ไม่นะ นี่ คือสอนพรหมเป็นสอนที่ชุบขึ้นมาจากหาดมณีมรกตโดยอินทรชิต มีฤทธิ์อย่างมาก
กำปั่นข้าต้องการคนยื้อเวลาเพิ่ม
ได้เลย งั้นข้าขอโบนัสปลายปีนะท่าน
ได้เลย
และว่าแต่สองคนที่แล้วล่ะท่าน
อินทรชิต กลายร่าง พระอินทร์
ทำไมพระอินทร์อยู่ที่นี่ได้
ตายหมดเลย แกทำเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่ เอราวัณ ธนูมันใช้แบบนี้เหรอวะ